นะครับ ลักษณะพระนะครับ ลักษณะของเศียรพระเนี่ยเหมือนกับก้านไม้ขีดเห็นไหมครับแล้วก็มีเหมือนหัวไม้ขีด นะแล้วก็มีพระเกศ หลายท่านก็บอกว่าลักษณะลักษณะหูใบสีนะครับ ลักษณะอกก็เหมือนกับ ฟันนะครับ มีรากฟันด้วยก็คือบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับคลิปนี้ก็หกร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเราดำเนินคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับก็อาจจะมีออกทีบ้างนะครับวันละคลิปหรือวันเว้นวันคลิปบ้างนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกของผมนะครับก็พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับที่มูลนิธิพลังบุญนะครับที่ผมเป็นประธานมูลนิธินะครับแล้วก็มีผู้ร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเจ้าพระยา เจ พี วาย บริษัท เอส ดี สแกนนะครับช่วยกันนะครับก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับในพระสมเด็จเกศชโยนะครับก็เงินที่ท่านได้ทำมานะครับส่วนหนึ่งเราได้แบ่งไปทำบุญนะครับเพื่อร่วมนะครับสมทบทุนในการสร้างนะครับมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับได้ บริจาคนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนานะครับกับผู้ร่วมบุญทุกท่านนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ พระในชุดนี้ก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสรุปเป็นเขาเรียกว่าบทสรุปของความแท้และมาตรฐานนะครับก็พูดคุยกันเลยครับว่าสาเหตุที่เรานำพระชุดนี้นะครับ ที่อยู่กลุ่มมหาพุทธพิมพ์เนี่ยของวัดชัยโยเนี่ยเข้ามานะครับซึ่งพระเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะเป็นพระที่ระบุปีสร้างนะครับ สองพันสี่ร้อย ต้องบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นในการสร้างพระกุนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าโตพรหมรังสีนะครับกลับจาก กัมพูชานะครับ แล้วก็ได้กันเทศมา พร้อมกับราชบุตร จากนั้นนะครับก็ได้นำกันเทศทั้งหมดนะครับมาสร้างพระมหาพุทธพิมพ์ซึ่งเป็นพระรูปองค์ใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก่อนที่จะสร้างวิหาร โดยนะครับมีดำริว่า รถก็มีธงประเทศก็มีธง พระพุทธศาสนาก็ต้องมีธงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น นะครับพระจึงสร้างพระมหาพุทธพิมพ์เพื่อเป็นธงชัยของพระศาสนา เพื่อเป็นธงชัยปักหลัก ให้เทวดาได้เห็นนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้น และจุดเริ่มต้นของการสร้างพระมหาพุทธพิมพ์นี้นะครับก็มีผู้ที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นการสร้างนะครับ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ประชาชนนะครับคนจีนคนลาวนะครับคนเขมรกัมพูชานะครับ คนฝรั่งเศส แขกนะครับโอ้โหร่วมกันสร้างทั้งหมด นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ ในคำกล่าวของพระธรรมถาวรนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นพระที่สมเด็จพระอาจารย์โตนะครับ อุปัชฌาย์ให้ ต้องบอกว่าท่านได้กล่าวไว้ว่าก่อนหน้าที่พระสมเด็จเนี่ยจะใช้เนื้อปูนเปลือกหอย ก็คือในปี สองสี่ศูนย์แปด นะครับหลังจาก สองสี่ศูนย์เจ็ด ที่สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีรับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นเคยมีการใช้เนื้อดิน แล้วก็มีเนื้อผง ซึ่งดินก็มีดินเผากระเบื้องนะครับ โดยเนื้อที่ทำเป็นเนื้อผงแล้วเนี่ยนะครับก็มีความสวยงามแจกคนในวังมีอยู่เท่านี้นะครับ เมื่อเรานำเรื่องราวนะครับมา สังเคราะห์วิเคราะห์แล้วเนี่ยก็พบว่า ก็มีความเป็นไปได้เลยที่พระในยุค แรกนะครับ ก็คือ ยุคที่มีการสร้างกรุแล้วถ้าเราจะตีความนะครับแล้วแต่ตีความถ้ากรุยุคแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมเด็จเกศไชโยแต่ถ้าเกิดเป็นพระของสมเด็จโตที่สร้างกันมาเนี่ย ยุค ช่วง สองพันสี่ร้อย เนี่ยบางคนก็บอกจะตีเป็นยุคกลางก็ได้ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวจะมีข้อยุติในหนังสือที่ผมทำนะครับ ว่าเราจะมองมุมไหนมันมองได้ทุกมุมครับมองมุมนี้ตรงนี้ก็เป็นกลางมองมุมพระกรุสร้างจำนวนมากก็มองเป็นยุคแรก เพราะฉะนั้นพระในชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งเป็นเนื้อดินซึ่งกลุ่มดินเกาหลีเนี่ยนะครับ นะเป็นดินผงนะครับไม่ใช่ผงปูนแยกกันนะเพราะเนื้อปูนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีการสร้าง เป็นจุดเริ่มต้น แม้กระนั้นพระธรรมถาวรนี้ก็พูดว่าในช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยก่อนปี สองสี่หนึ่งห้า สมเด็จพระอาจารย์โตมีการนะครับฝากกรุ นะครับจากวัดระฆังกลับเข้าไปอีกในวัดชโยอีกครั้งหนึ่ง โดยจะมีพระชุดแรกด้วยและก็ชุดหลังด้วยที่สร้างทีหลัง นำกลับเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นจะมีความต่างครับพระที่ทำทีหลังเนี่ยก็จะมีเนื้อลักษณะปูนเปลือกหอย เห็นไหมครับเราก็ต้องไปศึกษามีหนึกนุ่มหนึกแกร่งอย่างไรนะบางคนเนี่ยมีพระสมเด็จเกศไชโยแต่เอ๊ะทำไมเนื้อออกไปทางหนึกนุ่มหนึกแกร่ง นั่นคือออกไปทางวัดระฆัง บางคนมีเอ๊ะทำไมเนื้อดูแห้งดูผง นะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นการสร้างครั้งแรกแต่ความคมชัดนะครับความชัดของพิมพ์เนี่ยใกล้เคียงกันก็มี ซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยองค์ประกอบต่างๆครับนี่คือจุดที่เราจะต้องพูดคุยกันและนี่มันคือจุดเริ่มต้นนะครับเราจึงได้ทำชุดนี้แล้วก็ ในช่วงเดือนเมษายนนะครับผมเองเนี่ยจะไปที่สิงคโปร์นะครับคุณอัลฟี่ ในส่วนของบริษัทเจ้าพระยานรสิงห์นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะไปในส่วนของวางระบบนะครับ กับต่างประเทศละ ส่วนในเจ้าพระยา เจ พี วาย นะครับตอนนี้ระบบเนี่ยได้ทำมาจนถึงเรื่องของบล็อกเชนต้องบอกนะครับบล็อกเชนนี่คือสิ่งสำคัญแล้วในองค์กรนี้เราก็สร้างนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อ ให้มันมีความน่าเชื่อถือและมั่นคงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับหลายท่านอาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างแต่ว่าเราทำเอาไว้ให้แล้วนะครับส่วนในเรื่อง Metaverse เนี่ยมันเหมือนกับเป็นพื้นที่ในการแสดงของแต่สิ่งสำคัญที่สุดของที่แสดงนั้นจะต้องเป็นของที่อยู่ในระบบที่เป็นบล็อกเชนนะครับผูกกับมาตรฐานต่างๆในการตรวจนั่นคือสิ่งที่ นะครับความร่วมมือกันระหว่าง เอ ดี Scan เจ้าพระยา เจ พี วาย เจ้าพระยานรสิงห์ ร่วมมือกันครับทำให้เป็นระบบเป็น system คราวนี้ พอมาพูดกันตรงนี้ปุ๊บทุกคนก็บอกอ้าวอาจารย์แล้วเรื่องของความแท้แท้คืออะไร ปัจจุบันนะครับมีเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเงินที่เป็นสกุลดิจิตอลแต่มีการใช้กันจริง เห็นไหมครับมีมูลค่ากันจริงๆขึ้นบ้างลงบ้างแล้วแต่กลไกทางการตลาด แต่สิ่งที่ทำให้มันจริงขึ้นมาได้ นั่นคือกระบวนการบล็อกเชนและการยอมรับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ของชิ้นหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าหรือไม่มีมูลค่านั่นคือการยอมรับ และการยอมรับนั้นจะต้องมีการอ้างอิงโดยมาตรฐานนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นสากล นั้นสิ่งนี้เนี่ยผมที่เคยพูดไปเสมอว่าไอ้เปอร์เซ็นต์การยอมรับเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยทาง เอ ดี Scan เองเนี่ยก็คือมุ่งมั่นเรื่องมาตรฐานตั้งแต่นำมาตรฐานของ ไอ เอส โอ เข้ามาจับเห็นไหมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกมาตรฐาน ไอ เอส โอ เข้ามาจับปัจจุบันเนี่ยเรากำลังก้าวไปสู่มาตรฐานฝีมือแรงงานด้วยซึ่งผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ เข้ามาจับอีกในส่วนของผู้ใช้อุปกรณ์ ผู้ตรวจสอบทั้งหมด นี่คือจุดเริ่มต้น มีมาตรฐาน ต่อมานะก็ต้องมีระบบ ฐานข้อมูล ในสกุลเงินกลุ่มดิจิตอลมันก็มีฐานข้อมูลครับมีการรับรองนะครับโดย user ทั้งหมดคือผู้ที่เข้ามาใช้ทั้งหมดเนี่ย ยอมรับว่าสกุลเงินนี้ใช่ยอมรับด้วยอะไรด้วยเขาเรียกว่ามีการขุดต้อง นะครับลงทุนระดับคอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เข้ามาขุดแล้วก็มีการสร้างบล็อกเชน บล็อกเชนก็จะขึ้นมาล็อกไว้ว่าของสิ่งนี้เนี่ย เคยอยู่กับใครส่งไปหาใครเคยทำการแก้ไขอะไรเป็นประวัติที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และทุกคนเข้ามารับรู้เหมือนกันหมด จึงทำให้มีความเป็นจริงในโลกดิจิทัล ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะไปผูกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำระบบฐานข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ย การตรวจของ เอ ดี Scan นะครับการตรวจการรับรองตามมาตรฐาน ซี ไอ โอ ไม่ใช่ว่านึกจะตรวจก็ตรวจไปทุกอย่างก็จะมีฐานข้อมูลรองรับ นะครับแล้วก็สามารถสืบค้นได้แล้วก็นำระบบบล็อกเชนเข้ามาล็อกเอาไว้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับอันนี้เราอิงไปกับคริปโตในขณะที่เรามีพระสมเด็จจริงๆมีผลตรวจจริงๆในขณะที่กลุ่มสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ไม่ได้มีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้สูงนะครับของการทำระบบตรงนี้เนี่ยมันจึงมี ความน่าสนใจและมีน้ำหนักมากขึ้นเนื่องจากมีของจริงตั้งต้นมีกระบวนการตรวจสอบจริงตั้งต้นและกระบวนการการตรวจสอบได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ผู้ตรวจสอบนะครับก็กำลังเข้าไปสู่มาตรฐานฝีมือแรงงานเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่มาช่วยกันยืนยันเอามาค้ำ จากนั้น ก็เอาเข้ามาสู่โอเคนะครับมีฐานข้อมูลมีระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ มาฝีมือแรงงานนะครับ มีเรื่องของ บล็อกเชนเนี่ยสามข้อแล้วส่วนเรื่องโอเคเรื่องของมืออาชีพที่เราเข้ามาทำนั่นคือเรื่องหนึ่งสุดท้ายเราก็ไปนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จริง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Metaverse ทั้งหมดนั้นคือพื้นที่การแสดงครับแต่หัวใจเลยเนี่ย คือมาตรฐานการตรวจและก็เรื่องของบล็อกเชน ที่เข้ามาควบคุมแล้วล็อกทุกอย่างนะครับ ฉะนั้นหลายคนบอกว่าพระแท้ต้องซื้อขายได้ เพราะอะไรครับเพราะการซื้อขายเนี่ยมีการเอาเงินเข้ามาค้ำประกันเอาเข้ามายอมรับอันนี้ก็คือจุดหนึ่งมันมันคือมันเป็นการแสดงว่ามีสิ่งนี้ยอมรับมีสิ่งนี้รับรองพูดง่ายใช้เงินมารับรองเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นของในโลกนี้มันอยู่ที่มีการรับรองแม้แต่ของที่เป็นคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลก็มีนะครับบล็อกเชนมีระบบและมีผู้เข้ามาใช้เนี่ยรับรอง เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ผมพยายามอธิบายว่าทำไมเราถึงทำเป็นระบบแล้วเราค่อยๆเดินนะครับจริงๆ เอส ดี Scan เองเปิดมาเนี่ย ตรวจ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 แล้วก็ปริ้นบัตรปริ้นบัตรเนี่ยมันง่ายมากมันทำได้แต่ไม่ทำแบบนั้นต้องมาเสียเวลาทำฐานข้อมูลตรวจอย่างจริงจังด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้พัฒนาสู่บล็อกเชนแล้วด้วยโดยเจ้าพระยา เจ พี วาย นี่คือก้าวที่จะค่อยๆเดินจนมั่นคงครับเพราะฉะนั้นคำว่าแท้เนี่ยหมายความว่าของสิ่งนั้นมีการรับรอง และมีความต้องการแล้วก็มีมูลค่า โดยสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราอาศัยมาตรฐานเป็นหลักเห็นไหมครับ นำมาตรฐานเป็นหลักนำระบบบล็อกเชนระบบที่เป็นดิจิตอลที่เป็นมาตรฐานเข้ามา ประกบกันระหว่างสิ่งที่เป็นของจริงและสิ่งที่เป็นของดิจิตอลยอมรับ จบเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมพูดย้ำเสมอว่านาฬิกาเรือนละหลักล้านอย่างนาฬิกาโรเล็กซ์ก็มาทำหลายสิ่งหลายอย่างก็เดินเข้ามาสู่จุดที่เป็นบล็อกเชน ทำให้ของสิ่งนั้นนะครับมีสิ่งของที่ไปคู่กันก็คือ ของที่ มีตัวตนจริงและของที่มีตัวตนในโลกดิจิทัลที่ล็อกเอาไว้ สิ่งนี้ที่ผมพยายามบอกทุกท่านแล้วเมื่อ พระสมเด็จนะครับก้าวเข้าไปสู่นอกประเทศไทยแล้วเข้าไปสู่ระบบดิจิทัลระบบบล็อกเชน เอ็น เอฟ ที แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกคนเขาเห็นมูลค่าเพราะเขายอมรับนะครับในสิ่งที่เป็นลักษณะนี้แล้วก็ให้มูลค่ากับ หลักฐานนะครับวัตถุทางดิจิทัลหรือ digital asset เรียบร้อยแล้วสินทรัพย์ทางดิจิทัลนี่คือสิ่งที่โลกมีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อออกไปปุ๊บของเนี่ยมันมีมูลค่าเกิดขึ้นในตัวอยู่แล้ว ถ้าใครจะตีว่าของมีมูลค่ารับรองก็คือแท้มันก็แล้วแต่แต่ในมุมผมเนี่ย ทุกอย่างนะครับต้องทำองค์ประกอบให้สมบูรณ์ แล้วองค์ประกอบนั้นถูกรับรองด้วยมาตรฐานรับรองด้วยคนหรือรับรองด้วย สกุลเงินค่าเงิน นั่นคือการซื้อครับแล้วแต่เงินที่ว่าถ้าเป็นเงินที่เป็นคริปโตก็แล้วแต่ครับหรือเป็นเงินที่เป็นเงินจริงก็แล้วแต่ทั้งหมดก็ถือว่ามีมูลค่าทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความแท้เนี่ยมันตีความได้หลายรูปแบบ แต่สิ่งที่เราพยายามทำเราพยายามทำทุกอย่างให้รับรอง เพราะฉะนั้นเมื่อออกไปสู่โลกภายนอก นี่คืออะไรครับนี่คือ digital asset แท้ๆเลยเห็นไหมครับส่วนเรื่องว่าพระสมเด็จนั้นจะทันยุคหรือไม่ก็ต้องมาดูในมาตรฐานการตรวจ ถ้าเขาเชื่อในมาตรฐาน พี เอส ดี เอ เชื่อในมาตรฐานนี้ ก็แล้วแต่ บุคคลนั้นจะเชื่อในกระบวนการและวิธีการของเราหรือไม่นะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำเพราะฉะนั้นถ้าเขาดูเห็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ ที่มารองรับมันก็กลายเป็นว่ามี ไอ เอส โอ เข้ามารับรองกระบวนการนี้ เห็นไหมครับนี่ก็คือ เขาเรียกว่าสิ่งที่พยายามเดินอย่างถูกต้อง และทั้งหมดอย่างที่บอกการเปิดบริษัทอย่างถูกต้อง นะครับเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันก็มีนัยยะสำคัญเพราะว่าบริษัทก็จะถูกรับรองโดยองค์กรของรัฐโดยกระทรวงของภาครัฐเห็นไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีการรับรองต่อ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 กันมานั้นการรับรองทั้งหมดนั่นแหละคือการยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มความน่าเชื่อถือไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องลงทุนเป็นสิ่งที่ต้องพยายามเป็นสิ่งที่ต้องเดิน นะครับ แม้แต่องค์ความรู้ที่เราทำเนี่ยก็เป็นองค์ความรู้ที่เราทำมาก็ต้องพยายามทำก็มีการรับรองอีกทีหนึ่งอีก อันนี้คือเรื่องราวที่ผมนะครับได้ทำบทสรุปให้ทุกท่านฟังว่านี่แหละสรุปของคำว่าแท้สรุปของคำมาตรฐาน ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ระดับความน่าเชื่อถือของการรับรอง ยิ่งมีมากนะครับแล้วอยู่ในระบบที่น่าเชื่อถือมากเท่าไหร่ในการรับรองมันก็ทำให้ของสิ่งนั้นนะครับสินทรัพย์สิ่งนั้นเนี่ย มีมูลค่าเมื่อมีมูลค่ามีการยอมรับและมีความต้องการ สอง สาม สิ่งนี้มารวมกันมีมูลค่าในตัวอยู่แล้ว มีการยอมรับก็คือหลายสิ่งหลายอย่างรับรองรับรองจากนั้นมีความต้องการเมื่อมาเจอกันครับ ของมีมูลค่า นะครับมีการรับรองยอมรับแล้วก็มีความต้องการเกิดขึ้น องค์ประกอบสมบูรณ์แบบ ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนกัน เกิดการซื้อขายกันนั่นคือปลายทางครับและนี่คือสิ่งที่เราพยายามทำทำไมถึงต้องไปต่างประเทศ ส่วนหนึ่งเพราะว่า มุมมองในคนต่างชาติเนี่ย <coughs> กับคนไทยเราต้องบอกว่าแตกต่างกัน นะครับการมองโดยลักษณะของมาตรฐานความน่าเชื่อถือทั้งหมดเนี่ย มันไปง่ายไปแล้วมันไปแบบยั่งยืนเพราะว่าการไป ของพระเหล่านี้เนี่ยนะไปแล้วไปพร้อมกับความรู้เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปด้วยผมจะต้องอธิบายความรู้ด้วยเราไม่ได้มองแค่ว่ามองเป็นสิ่งของอย่างเดียวที่มีมูลค่าแต่พระสมเด็จนั้นมีทั้งศิลปะ มีทั้งเรื่องราวของพระศาสนาของพระพุทธศาสนาที่สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านไทยถ่ายทอดเอาไว้เพื่อให้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพระสมเด็จจะเป็นศูนย์รวมจิตใจนะนอกจากคนไทยและคนต่างชาติด้วยเมื่อมีความสนใจเนี่ย พุทธคุณและบารมีของท่านเนี่ยจะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยหันกลับมาศึกษาพุทธโดยที่เป็นพุทธที่เผยแผ่ไปจากคนไทยเรานะครับนี่คือนี่คือหัวใจสำคัญนะครับ เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับในหกร้อยตอนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราเลยเริ่มต้นนะครับจากพระที่เป็นการกุศลนะครับใครทำบุญไปนะครับทางเจ้าพระยา เจ พี วาย ก็เอาพระมาให้ทาง เอ ดี ก็ตรวจรับรองให้เจ้าพระยา เจ พี วาย ก็ทำระบบให้ เห็นไหมครับให้อย่างเดียว ส่วนเงินที่ได้ก็ ทยอยเอาไปทำบุญในโครงการต่างๆหรือจะมีโครงการมาให้ท่านร่วมอนุโมทนาบุญเรื่อยๆ นะครับ และจากนั้นพระเนี่ยเมื่อทำลักษณะนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าผมมาทำแล้วรับทุกท่านเข้ามาในเบื้องต้นเนี่ยทุกท่านก็จะคาดหวัง เราลองเริ่มต้นนะครับนำร่องจากกลุ่มที่ทำบุญนี่แหละ เดินหน้าไปก่อนนะครับ แล้วถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นอานิสงส์แล้วกันนะครับทำได้แล้วจะได้ขยายผลต่อและอย่างมันคือพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยมีลักษณะพุทธศิลป์ที่พิเศษ เป็น ปางมันเป็นทุกขกิริยาแล้วมีเรื่องราวนะครับต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะสตอรี่เริ่มต้นต่างๆเนี่ยเป็นจุดสำคัญและเป็นจุดที่น่าจะ สร้างความน่าสนใจได้ซึ่งอันนี้เราก็ต้องทดลองกันครับโดยที่เราพยายามปูระบบลงทุนกันอย่าง หนาแน่นแล้วเพื่อให้ระบบนั้นมีความสมบูรณ์เข้มแข็งพร้อมที่จะไปได้ทุกประเทศครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมพระที่เป็นจุดเริ่มต้นกันครับ ชุดนี้นะครับอย่างที่บอกครับมีทั้งกลุ่มเนื้อดินด้วยนะครับดินเกาหลีเนี่ยข้างในก็จะขาวนะครับแล้วก็พิเศษ สองพันสี่ร้อย นั่นหมายความว่าปี สองพันสี่ร้อย เนี่ยนะครับ วิหารนะครับสร้างเสร็จแล้วนะครับสร้างเสร็จแล้วนะครับ คือพระเนี่ยสร้างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยสร้างนะครับ โบสถ์หรือวิหารเนี่ยนะครับ อีกทีหนึ่งแล้วเนื้อก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ เห็นไหมครับแห้งนี่ก็คือ กรุที่อยู่เพดานนะครับแล้วก็เป็นพระที่สร้างก่อนด้วยนะครับ เนื้อนี่ก็เป็นกลุ่มเนื้อดินดินที่ว่าท่านก็ต้องเข้าใจด้วยว่า นะครับเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับนี่ นะครับ ลักษณะพระนะครับ ลักษณะของเศียรพระเนี่ยเหมือนกับก้านไม้ขีดเห็นไหมครับแล้วก็มีเหมือนหัวไม้ขีด นะแล้วก็มีพระเกศ หลายท่านก็บอกว่าลักษณะหูใบสีนะครับ ลักษณะอกก็เหมือนกับ ฟันนะครับ มีรากฟันด้วยก็คือบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ เราก็จะเห็นคราบในที่แห้งๆนะครับเนี่ยก่อที่ผิวสวยงามนะครับ เป็นผ้ากลุ่มเนื้อแห้งนะครับข้างบนนะครับชัดเจนนะครับลักษณะของธงเห็นไหมครับที่ผมพูดเสมอ นะโค้ง แล้วก็มีปลายธงนะครับก็คือเป็นธงชัยนะครับของพระศาสนา โดยด้านหลังนะครับก็พิเศษนะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ พระที่เป็นลักษณะบรรจุกรุนะครับก็จะมีการใส่ปีและสมัยก่อนนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยพระเวลาจะเทศทีหนึ่งก็จะพูดครับว่าเป็นปีพุทธศักราชที่เท่าไหร่แล้วนะครับ นะครับหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับ นี่นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีการทดสอบต่างๆนะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กแรงสูงก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น density อย่างเนี้ยองค์นี้นะครับเนื้อเนี่ยองค์นี้ก็เนื้อจะคล้าย ออกไปทางดินขาวแล้วก็กลุ่มผงวิเศษด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพิเศษ สองพันสี่ร้อย เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เคยชงกันไปแล้วนะครับ เนื้อเนี่ยจะคล้ายพระสมเด็จกลุ่มเนื้อผงวิเศษล้วนนะครับ และผิวเนี่ยก็จะแห้งนะครับ อันนี้ก็จะมีผงเกสรครับน้ำว่านผสมอยู่ด้วยนะครับสีก็เลยออกน้ำตาลนะครับ เห็นไหมครับ นั้นกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มพิมพ์ประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปนะครับที่พูดถึงประวัติการพบเจอครับกับพระท่านที่ ได้พบเจอพระชุดนี้นอกจากนั้นนะครับองค์นี้เคยดูไปแล้ว มีพระที่เป็นสีด้วยนะครับ นี่นะครับ โดยก็อยู่ในกลุ่ม สองพันสี่ร้อย เช่นเดียวกันครับ คราวนี้หลายท่านบอกอะไรที่ผมเคยออกคลิปมาว่าพระที่ก่อนหน้านี้และพิมพ์เนื้อไม่ชัดล่ะ คือพอถูกเปลี่ยนมาเป็นปูนเปลือกหอยครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พอเป็นปูนเปลือกหอยแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าปูนเปลือกหอยเนี่ยมีช่วง ที่ ไม่ชัดอยู่ด้วยนะครับมีช่วงที่ไม่ชัดอยู่ด้วยช่วงทดลองซึ่งอันนั้นเนี่ย ก็สอดคล้องกับที่ พระธรรมถาวรเนี่ยท่านได้กล่าวได้พูดเอาไว้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับใครที่ดูคลิปผมประจำสม่ำเสมอนะครับก็จะทราบได้ว่า เป็นหลายเรื่องเนี่ยผมเคยพูดมาแล้วทั้งหมดนะครับก็ขอให้กลับไปดูแต่คลิปหลังๆอย่างไรก็ตามผมจะพยายามนำกลับมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับ ส่วนจุดตำหนินะครับจริงๆถ้าเกิดเป็นพิมพ์เนี่ยอย่างนี้ก็คือ ถือว่าเป็นอย่างไรครับ อ่าอันนี้ดูพิมพ์นะครับ สองพันสี่ร้อย กลุ่มพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะมี ตัวที่เป็นเขี้ยวเป็นติ่งนะครับแต่จะไม่ชัด เหมือนกับพระที่เป็นเนี่ยมีเล็กๆจะไม่ชัดเหมือนกับพระที่อยู่ในยุคหลวงวิจารณ์ทำแล้วครับ อันนั้นจะออกมาชัดเลยนะครับที่เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ นี่เนื้อเนี่ยเป็นกลุ่มดินดินเผากระเบื้องดิน เกาหลีนะครับก็จะแห้งๆนะครับก็มีความกร่อนได้นะครับ ซึ่งดินที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงดินปลูกต้นไม้นะครับนี่ต้องแยกกันด้วย นะครับ และแม้ว่าจะเป็นพระที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ตามนะครับคุณสมบัติอื่นนะครับที่เป็นคุณสมบัติทางแม่เหล็กเนี่ย ก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ เหลือเชื่อนะครับว่า ความสำคัญของมวลสารและวัสดุต่างๆเห็นไหมครับ พระชุดนี้นะครับ พบเจอเมื่อสี่สิบปีที่แล้วแต่คุณสมบัติ ในการสร้างยังคง มีนะครับ เพราะว่านี่คือเขาเรียกว่าถูกพิธีนะครับพระสำคัญเนี่ยก็คือถูกพิธีมวลสารถูกต้องนะครับเห็นไหมครับ ล้มตามเลยนะครับ นี่แหละครับคือความพิเศษ ที่เราพบแล้วก็นี่คือแม่เหล็ก สี่พันห้าร้อย เกา ซึ่งต้องบอกหลายท่านบอกแล้วถ้าแม่เหล็กไม่ดูดล่ะน้องก็อย่างที่ผมย้ำเสมอว่าแม่เหล็กอะไร ค่าเท่าไหร่นะครับนี่สำคัญนะครับ องค์นี้ถือว่าน้อยนะครับก็ต้องปรับด้านกันไปนะครับ นี่นะครับ ล้มตามเช่นเดียวกันครับ แม่เหล็กแรงสูง สี่พันห้าร้อย เกานะครับนี่นะครับ ก็ต้องดูแม่เหล็กด้วยบางทีบางท่านใช้แม่เหล็กอะไรไม่รู้แล้วไม่เคยวัดค่า แล้วก็บอกแต่พระเขาว่าใช่พระท่านน่ะแท้ แต่ท่านก็บอกเอาพระแท้ไม่จำเป็นต้องดูดได้ต้องลอง คือนี่แหละจึงเรียกว่ามาตรฐานครับการจะก้าวไปสู่มาตรฐานได้เนี่ยมันต้องทำหลายอย่างครับและต้องเข้าใจด้วย ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเองนะครับลิสแกนเองพยายามนะครับ ที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จนะครับเพื่อทุกๆท่านด้วย นะครับ ครับยังไงก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามนะครับ และใครสนใจนะครับหลังจากดูแล้วเนี่ยนะครับท่านก็สามารถเข้าไปชมนะครับพระที่อยู่ในกลุ่มเดียวเนี่ยแหละที่เป็นกลุ่มทำบุญอื่นๆได้ตามลิงก์นี้นะครับเข้าไปสแกนนะครับหรือเข้าไปอยู่ใน ไลน์ โอ เอ สอบถามได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงก่อนที่เราจะเตรียมนะครับ ปิด นะครับการเปิดจองนะครับเดี๋ยวจะมีช่วงเวลาเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะแค่สิ้นเดือนมีนาหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะเตรียมลุยไปที่สิงคโปร์แล้วนะครับในช่วงเดือนเมษายนนั้นช่วงนี้ก็ยังมีเวลาอยู่ถ้าท่านใดสนใจนะครับก่อนที่จะปิดจองนะครับสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมทำบุญอะไรอย่างต่อเนื่องนะครับบริจาคยังอีกเยอะนะครับรวมทั้งพระสมเด็จดำด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเหลือองค์ไหนเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจและติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำราครับ สวัสดีครับ